สิ่งที่ผมรู้เกือบทั้งหมดในการเขียนนิยาย ผมเรียนรู้จากการวิ่งเป็นประจำทุกวัน นี่เป็นหนึ่งในคำโปรยหนึ่งในหนังสือ What I Talk About When I Talk About Running เกร็ดความคิดบนก้าววิ่งของฮารุกิ มุราคามิ และแปลโดยคุณนพดลเวชสวัสดิ์ครับ โดยฉบับที่อยู่ในมือผมนี้เป็นการจัดพิมพ์ครั้งที่สี่จากสำนักพิมพ์กำมะหยี่ครับ เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องโดยการเล่าถึงเรื่องราวของผู้แต่งเองครับ โดยเขาเนี่ยเป็นคนชอบการวิ่งครับ แล้วก็มักจะมีการไปวิ่งมาราธอน มักจะมีการไปแข่งไตรกีฬาครับ ซึ่งโดยตัวผู้แต่งเองเนี่ยเขาเป็นคนชอบทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่มักจะทำคนเดียวครับ ซึ่งเขาให้ความหมายครับว่าเขาไม่ค่อยชอบที่จะเล่นกีฬาที่จะต้องมีการแข่งขันกับคนอื่นครับ โดยหนังสือเล่มนี้ครับจะมีจำนวนหน้าทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสาม หน้า จะเป็นการพูดถึงเรื่องของฮารุกิ มุราคามิทั้งหมดว่าเขามีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับการวิ่งครับ เขาจะพูดถึงการแข่งขันมาราธอนในแต่ละครั้ง แต่ก็ไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเขาจะหยิบมาในบางครั้งที่เขารู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจ อย่างเช่นบางครั้งเนี่ยที่เขาเนี่ยไปวิ่งที่เอเธนครับ ก็คือประเทศกรีกครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาไป เหมือนบทสัมภาษณ์นิตยสาร แล้วเขาต้องการที่จะวิ่งมาราธอน โดยใช้เส้นทางมาราธอนเดียวกับการที่มีการส่งข่าวสารกันระหว่างต่างเมืองในอดีตครับ เขาก็เลยเหมือนรับปากกับตัวนิตยสารเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะมาวิ่งมาราธอนนะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการเล่าถึงแต่ละช่วงกิโลเมตรที่เขารู้สึกว่ามันทรมาน รวมถึงการเตรียมตัวต่างๆ ที่เขาจะต้องเตรียมตัวในการที่จะไปวิ่งครับ ซึ่งความสนุกของหนังสือเล่มนี้คือหนึ่งเลย คือผมคิดว่าคนที่เป็นแฟนคลับของมุราคามิในแต่ละเล่มเนี่ย หรือว่าอ่านหนังสือของมุราคามิมาหลายเล่มแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเล่มนี้เนี่ยไม่ควรพลาดครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจมุมมองของนักเขียนคนโปรดของเราครับ ว่าเขาเนี่ยมีมุมมองอย่างไร งานอดิเรกที่เขาชอบทำอย่างการวิ่งเนี่ย เขาสามารถที่จะเอามาปรับประยุกต์กับแนวการเขียนของเขาอย่างไรบ้างครับ คือมุราคามิบอกว่าการที่แนวทางในการเขียนนิยายเนี่ย หลายๆอย่างเขาก็เรียนรู้มาจากการวิ่งนี่แหละครับ ที่เขานำมาปรับใช้ครับ ซึ่งผมคิดว่าคนที่เป็นแฟนคลับมุราคามิอาจจะรู้สึกว่าสนุกไปกับการอ่านครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันได้กลิ่นอายของความเป็นมุราคามิมากๆ แล้วก็มีความตลกขบขัน รู้สึกว่าตอนที่อ่านเนี่ยมีความรู้สึก enjoy กับการอ่านมากๆ ในส่วนที่สองครับ ผมคิดว่าคนที่ชอบการวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายเนี่ย ผมคิดว่าเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่มีความน่าสนใจครับ ผมสารภาพเลยครับว่าผมซื้อเล่มนี้มาสักพักละ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเหมือนสำนักพิมพ์น่าจะมีการเปลี่ยนหน้าปกไปแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ตอนที่ผมซื้อหนังสือเล่มนี้มาครับ คือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมชอบออกกำลังกายครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการวิ่ง แล้วในขณะเดียวกันผมก็เป็นแฟนคลับของมุราคามิ ฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องยากครับในการที่จะตัดสินใจซื้อหนังสือเล่มนี้มาครับ โดยหนังสือเนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องของ การวิ่ง ซึ่งมุราคามิเนี่ยใช้คำว่าทันทรมานเนี่ยเป็นทางเลือกครับ คือเขาว่าอธิบายว่ามันก็เหมือนเป็น คือถ้าเปรียบเนี่ยการวิ่งมันก็เหมือนเป็นทางเลือกนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็นทันทรมานครับ ที่เราเนี่ยเป็นคนเลือกเองครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะชอบนะกับการที่เขามีการเปรียบเปรยแบบนี้ครับ เพราะว่าการวิ่งเนี่ยมันก็เหนื่อยจริงๆครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นทันทรมานที่เรานั้นเลือกเองครับ ข้อดีที่สามของหนังสือเล่มนี้ครับ คือผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่มีการประยุกต์หลักการการวิ่ง หลักการของการออกกำลังกาย ไม่ใช่เหมือนเป็นพวกของเอ่อนักสรีรวิทยาอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเปรียบเลยกับแนวทางปรัชญาบางอย่างครับว่าเราจะประยุกต์แนวทางแนวคิดของเรื่องการวิ่งเนี่ยกับการใช้ชีวิตอย่างไรครับ ซึ่งผมคิดว่ามุราคามิทำได้ดีในจุดนี้ครับ สุดท้ายครับผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้โดยส่วนตัวเองแล้วผมมักจะหยิบพกไปด้วยหลายๆครั้งนะครับ ในช่วงที่จะต้องออกเดินทางครับ จริงๆเล่มนี้ผมอ่านไปสามรอบแล้ว แต่ว่าทั้งสองรอบแรกเนี่ยอ่านไม่จบนะครับ แล้วก็เพิ่งมาอ่านจบนี่แหละครับ สาเหตุก็คือว่าผมเนี่ยมักจะหยิบหนังสือเล่มนี้เนี่ยไประหว่างการเดินทางครับ เพราะผมคิดว่าด้วยกิมมิคของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่เราเนี่ยไปอ่านตอนเดินทางเนาะในมุมมองของตัวเองครับ ก็เลยหยิบไปสามครั้ง แต่ว่าอ่านไม่จบเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าไม่สนุกครับ แต่ว่าในสองครั้งแรกเนี่ยผมเดินทางด้วยระยะเวลาที่สั้นครับ แล้วก็ไปกลับเนี่ยค่อนข้างเร็ว ก็เลยอ่านไม่จบกลายเป็นว่าตอนที่กลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ไม่ได้อ่านต่อ แล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าไปกลับมาเร็วก็จริงครับ แต่ว่าก็เอากลับมาอ่านต่อจนได้ครับ แล้วก็อ่านจนจบ แล้วก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับวิถีชีวิตที่มีความอ่านสบายๆ ต้องการผ่อนคลาย ในขณะเดียวกันเนี่ยผมชอบอ่านตอนที่ไปเดินทางครับ เพราะผมคิดว่ามันมีกลิ่นอายที่บางอย่างเนี่ยคล้ายๆกับการเดินทางครับ ในส่วนของเรื่องของการวิ่งนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับสำหรับหนังสือ What I Talk About When I Talk About Running ครับ เกร็ดความคิดบนก้าววิ่ง ใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ใครเนี่ยฟังคลิปนี้จบสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ช่องของเราเนี่ยคงลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ ก่อนจะลาจากกันไปอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ